พัทยาครับ ครับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพัทยาครับ ผู้ประกอบการสถานบริการการค้า ฝ่ายตำรวจนะครับผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ ก็ขออนุญาตประชุมเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกัน ครับในเรื่องการปฏิบัติ เพราะว่าห่วงนี้เป็นห่วงที่เราเริ่มผ่อนคลายแล้ว นะครับแต่เรายังอยู่ในสถานการณ์ของโควิดอยู่ซึ่งมันยังไม่หมดไปแล้วก็ผ่อนคลายให้พวกท่านอีกครับท่านจะได้รู้ว่าผ่อนคลายเนี่ยผ่อนคลายแค่ไหน แล้วเราจะทำงานร่วมกันหรือปฏิบัติงานร่วมกัน ท่านทำการค้าขายประกอบธุรกิจตำรวจมีหน้าที่ควบคุมดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย ในพื้นที่นะครับสามารถทำงานร่วมกันได้ อย่างเป็นมิตรนะครับอย่างเป็นมิตร ครับทุกคนก็ อยู่ด้วยกันได้นะครับอย่างมีความสุขนะครับเศรษฐกิจก็ไปได้นะครับทุกอย่างนะครับก็อยากจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้นะครับเลยมีการประชุมในวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเชิญตามวาระการประชุมครับ
สถานการณ์การเผยแพร่ระบาดของ โรคติดต่อเชื้อโควิด -19 ครับ คำสั่งที่ 14 ครับ ข้อ 2.2 มาตรการควบคุมและป้องกันโรคสำหรับสถานบริการ หรือสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด สถานบริการสิ่งที่มีแอลกอฮอล์ภายในร้านสามารถทำได้ในการต้องดำเนินการจัดให้ ได้มีการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ที่ราชการกำหนดรวมทั้งให้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น และหากสถานที่ ให้บริการจัดเลี้ยงสถานที่จัดเลี้ยงรวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะในทำนองเดียวกันสามารถเปิดทำการได้ตามปกติโดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกัน
แน่นอน มีการจำหน่ายก็จับจำหน่ายมีการเสพก็จับมาเสพบัญชานะครับเชิญประชุมสถานประกอบการ กับสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะนะครับ ในเขตพื้นที่พัทยานะครับพื้นที่เมืองพัทยานะครับเพื่อ ทำความเข้าใจครับทำความเข้าใจให้ผู้ประกอบการสถานบริการเนี้ยมีความเข้าใจในเรื่องมาตรการที่เรามีการผ่อนคลาย ครับมาตรการในการให้บริการสถานบริการกำหนดเวลาต่างๆในการให้เวลาการขายสุรานะครับและมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการของทางรัฐบาลและทางจังหวัดนะครับ ให้มีความเข้าใจตรงกันระหว่างทางผู้บังคับใช้กฎหมายและก็ทางผู้ปฏิบัติให้อยู่ในกรอบ นะครับให้อยู่ในกรอบส่วนการผ่อนคลายต่างๆก็จะเป็นมาตรการลงมาเรื่อยๆซึ่งอธิบายให้ทางผู้ประกอบการเข้าใจแล้วว่าถ้าเราอยู่ในกรอบแล้วเนี่ยเราคุมอยู่ได้โควิดไม่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับทุกอย่างดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นมาตรการก็จะผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับการผ่อนคลายก็จะประสบสู่ความสำเร็จตามที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องการนะครับ อันนี้เป็นอย่างนั้นส่วนอันที่สองครับในการเน้นย้ำเกี่ยวเรื่องต่างๆที่ อยู่ในสถานบริการของในเขตเมืองพัทยาที่มีเรื่องร้องเรียนเช่น การส่งเสียงดัง รบกวน ประชาชนนะครับ การเปิดเกินเวลา เกี่ยวเรื่องการมียาเสพติดหรือผู้ไปใช้บริการใช้ยาเสพติดในสถานบริการ นะครับ การมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับระหว่างผู้ใช้บริการกันเองหรือผู้ใช้บริการกับผู้ประกอบการหรือกาดของผู้ประกอบการ พวกนี้นะครับก็มีมาตรการเน้นย้ำในการช่วยกันดูแลนะครับอย่าให้มีปัญหาอย่าให้มีเรื่องเพราะจะเสียต่อการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาเองครับเสียต่อเศรษฐกิจของเมืองพัทยาเอง ครับและสุดท้ายก็เรื่องเกี่ยวกับกัญชาตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เกี่ยวกับเรื่องกัญชาก็ให้ความรู้กับผู้ประกอบการให้รู้ว่ากัญชานี้จะมาใช้ยังไง จะใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงมีกฎหมายซึ่งกัญชาปัจจุบันนี้ณวันนี้ก็มีการประกาศแล้วว่าเป็นสมุนไพรควบคุมซึ่งมีกฎหมายในการควบคุมการใช้อยู่นะครับให้ผู้ประกอบการได้ทราบครับ
ท่านคะหากสถานประกอบการที่ยังฝ่าฝืนและดื้อดึงในการไม่ปฏิบัติตามกฎที่รัฐกำหนดเนี่ยค่ะเราจะมีมาตรการยังไงบ้างอะคะ
ครับในเบื้องต้นถ้าเป็นโดยการไม่เจตนาหรือการพลั้งเผลอหรือละ นิดหน่อยเราจะใช้การเตือนก่อน นะครับแต่ถ้าเตือนแล้วไม่เชื่อฟังก็ต้องใช้มาตรการบังคับตามกฎหมายคือการจับกุมอย่างเด็ดขาดนะครับ
พื้นที่พัทยาพบเยอะไหมครับสถานประกอบการที่ละเมิดหรือว่าไม่ปฏิบัติตาม
ก็ธรรมดาครับก็เหมือนจับปูใส่กระด้งครับจับตรงนี้ก็ไปปลิ้นตรงนู้นจับตรงนู้นก็ไปปลิ้นตรงนี้ก็ต้องไล่จับไล่เตือนไล่กันไปเรื่อยๆนะครับแต่ตำรวจขอยืนยันครับว่า เราจะช่วยกันดูแล ผู้ประกอบการและบังคับใช้กฎหมายให้ทุกคนอยู่กันได้อย่างมีความสุขครับ
วันนี้หลักๆนี้ก็คือมาตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ตำรวจคุมเข้มด้วยใช่ไหมคะ
ครับตามมาตรการการคุมเข้มสถานบริการด้วยครับ ครับ